ชื่นชมคนทำ map ทุกคลิปเลยเราอะอืมมันใช่เหรอทุกคนมันคือแอปเปิลหรือมันอ้า แล้วสีน้องไม้ น้องไม้สีกล้วยกับสับปะรดนี่มันช่างเข้ากันเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้เลือดจะหมดแล้วไง กระโดดยังไงไม่ให้ไม่ตายก่อน โอ้โหตรงนี้อีกแล้วทุกคนว่าเราจะตกหรือเราจะตกคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Fruit Tower นั่นเองค่ะทุกคนเป็นแบบหอคอยผลไม้สุดน่ากินนะคะทุกคนนี่ map สวยมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่ตาให้ดูนี่สวยมากเลยนะนี่ที่เห็นอยู่นะคะก็มี เอฟ ซี แตกรังด้วยนะเจ้าเก่าเจ้าขาประจำเลยทุกคนไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยว่ะทุกคนเห็นไหมเห็นความ เอฟ ซี แตกรังนั้นนะคะไปแบบนี้นะคะไม่มีสปริงนะแต่ว่าก็ชนกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี จะไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่ลิต้านะคะอาจจะแบบมองไม่เห็นนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะพี่ลิต้าจะใช้ความสามารถที่มีนะคะในการฝ่าดงพญาเย็นนี้ไปนะคะทุกคนซึ่งแบบว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าพี่ลิต้านะคะเป็นโนหนึ่งแห่งการใช้สปริงนะคะอุ้ยอันนี้คือสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนแล้วแบบนี้นะคะไม่มีสปริงนะพี่ลิต้าก็แอบหวั่นใจนิดนึงนะว่าแบบพี่ลิต้าจะไปถึงหรือเปล่าแต่ว่าไม่ถึงก็ต้องถึงอะทุกคนพี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าทำได้นะอันนี้คือ เอ่อสตรอเบอรี่นะคะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นสีแดงนะมีน้องส่วนมากนะคะเริ่มตกกันไปแล้วนะอุ้ยอันนี้คือลูกอมหมอ แล้วลูกอมมันผลไม้ยังไงอะเนี่ย โอ้มีร้องนะคะเขาเริ่มตกกันไปแล้วนะนี่คือน้องโทมัสนะโทมัสซิแคทแล้วตรงนี้คืออะไรเราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกแล้วก็ไปอันนี้คือ จะเป็นสีของอ๋อสับปะรดค่ะตอนแรกคิดว่ากล้วยไม่ใช่นะคะ อู้แอบตะปุ่มตะป่ำนิดนึงนะคะคนสร้างแบบนี้ก็ สุดยอดเลยนะทุกคนทุกคนเห็นไหมว่าแมปสวยมากเลยอะและพี่ต้านะคะก็ไม่อยากจะตกนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตกนะอันนี้มีห่วงยางสับปะรดด้วย มันดีมากๆเลยค่ะทุกคนคือแบบว่า ชื่นชมคนทำแมปทุกคลิปเลยเราอะอันนี้คือน้องบัตเทอร์นะคะ อุ้ยสามเหลี่ยมก็มา เออ พีทาโกรัสเลยอะริต้าเห็นอย่างเงี้ยโอเคไปค่ะ เอฟ ซี เราเยอะและหนาแน่นมากๆเลยนะคะอันนี้คือน้องอะไรน้องไททันหรือเปล่า อ่านชื่อไม่ทันแต่คิดว่าใช่นะคะแบบเห็นลางๆอันนี้มาสีชมพูแล้วค่ะทุกคน สีชมพูมันน่าจะเป็นสีผลไม้อะไรนะอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือแอปเปิลเหรอ อืมมันใช่เหรอทุกคนมันคือแอปเปิลหรือมันอ้า ขอโทษค่ะที่พี่ริต้าตกพี่ริต้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะทุกคนเอาใหม่ได้นะไม่เป็นไรโอ้โหแล้วสีน้องไม้ น้องไม้สิกล้วยกับสับปะรดนี่มันช่างเข้ากันเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราเอาใหม่ได้เนาะ โอ้แต่เลือดเนี่ยจะหมดแล้ว เมื่อกี้เราเกิด ผิดพลาดทางเทคนิคเทคนิคก็มาเทคนิคนิดนึงเทคนิคคือ เราก็เลยแบบว่าแบบตกไปนะฮะไปอันนี้คือน้องเอเชียนะฮะ เราจะไม่พลาดแล้วแต่เมื่อกี้เรากำลังงงว่าสีชมพูอันนี้มันคือลูกอะไรอ่ะทุกคน ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อันนี้นะฮะอันอันข้างหน้ามันคือแอปเปิลเหรอหรือว่ามันคือลูกพีชหรือว่ามันคือสีแดง แต่ว่าพี่ริต้าเห็นเป็นสีชมพูอ่ะทุกคนมันคือสีอะไรอ่ะแต่ว่ามันก็เหมือนลูกพีชนะแต่ว่ามันคือสีอะไรอ่ะแต่ว่าตอนนี้เลือดจะหมดแล้วไง กระโดดยังไงไม่ให้ไม่ตายก่อน อึ๊บ โอ้ เราไม่น่าจะไปเอาไปได้โอเคตอนแรกคิดว่าโอ้โห เอฟ ซี บังอะตอนนี้จังหวะนี้ไม่เห็นแล้วนะโอเคได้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 ค่ะได้ โอเคโอ้โหตรงนี้อีกแล้วทุกคนว่าเราจะตกหรือเราจะตกคะ เราว่าเราตกแน่ๆเลยโอ้ my god โอเคเราไม่ตกค่ะไม่เป็นไรไม่ตกก็ดีแล้วนะคะโอเคไปแล้วเราจะพยายามที่จะไม่ตกแล้วนะคะ มีน้องโทมัสนะคะแอบทำเลืองมองนิดนึงนะคะด้วยความสัมเพศเวทนานะคะอันนี้คืออะไรอ่ะมันคล้ายๆมังคุดแต่มังคุดต้องสีม่วงหรือเปล่า พี่ต้าก็ไม่รู้นะคะนี่ไงพูดถึงสีม่วงนี่ใบสีม่วงเลย แล้วสีม่วงคืออะไรองุ่นเหรอ คืออะไรอ่ะอ้าวมาเป็นแก้วเลยน้ำองุ่นน่าจะใช่นะคะนะน่าจะใช่น้ำองุ่นนะ น่าจะใช่แหละต้องใช่แล้วแหละ ไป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  อึ๊บอืม เย่อันนี้ไปสีต่อไปแล้วเอายัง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 โอ้พี่ลิต้าก็รีบเนาะ อ่า อ่าองุ่นใช่ไหม ต้องใช่แล้วอุ้ยคือจริงๆมันชนกันไม่ได้หรือเปล่าแต่ทำไมพี่ลิต้ารู้สึกเหมือนโดนเบียดอ๋อพี่ลิต้าคิดไปเอง คิดไปเองจริงๆอะทุกคนมันชนกันไม่ได้อันนี้คือองุ่นนะฮะ พวงองุ่น เป็นองุ่นที่เฟกมากๆทุกคน อู้ข้างล่างสวยนะคะแม่ผลไม้สวยมากเลยอะ หอคอยผลไม้ดีๆนี่เองโอเค ต่อไป ต่อไปสีเขียวนะคะแอบเห็นลางๆนะ สีเขียวอ้าว แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นสีแดง หรือมันคือแตงโมเพราะแตงโมมีสองสีค่ะสีแดงกับสีเขียวแน่ๆเลยนั่นไงว่าแล้วทุกคนมีเม็ดด้วยเม็ดเยอะขนาดนี้ใครจะกินหมดเนี่ยทุกคน โอ้โห นี่ความสีแดงสีเขียวนี้น้องดารินนะฮะ ปุ๊บ อู้ โอ้ มีห่วงยางแตงโมด้วยอ่ะ สวยมากๆเลยทุกคน เหมือนพี่ริต้าพา เอฟ ซี มาเที่ยวเลยนะคะ โอเค อุ้ยใกล้ถึงแล้วใช่ไหม ใช่ ต้องใช่แล้วแหละ พี่ริต้ามีปัญหาในการขึ้นบันไดหรือเปล่า ไม่มี โอเค ไป น่าจะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เราต้องเข้าไปในนี้หรือเข้าไปในนู้น โอ้ โอ้ อันนั้นคือมี special มันเป็นนะเขาเรียกอะไร ด่านพิเศษอะทุกคน แป๊บนึงนะ เมื่อกี้คือหอคอยผลไม้แล้วนี่คือมา อ๋อ อันนี้คืออีกหอคอยนึงหรือเปล่า อาจจะเป็นอีกหอคอยนึงนะคะ โอเค เวลาเรายังได้อยู่ เราไปต่อหอคอยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน พี่ต้าอ่านไม่ออกอะแต่ว่าไปต่ออีกหอคอยนึง เป็นเหมือนหอคอยขนมหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าเนี่ยมีไอติมด้วยนะ เป็นแบบไอศครีมโคนเลยนะคะ น่ากินดีอะทุกคน เห็นแล้วก็หิวนะคะ แต่ว่าเราต้องเก็บใจนิดนึงนะคะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักนะคะ โอเค ตรงนี้คือไปยังไง อ๋อ ขึ้นกระโดดขึ้นไปได้เลย โอ้ ลิต้าตกไปรอบเดียวเองนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค หอคอยขนมค่ะทุกคน น่ากินนะคะทุกคน เห็นแล้วหิวจริงๆ ว่าหรือว่ามันเป็นหอคอยไอศครีมอย่างเดียว เพราะว่าพี่ต้าเจอแต่ไอศครีมเนี่ย แต่น่ากินมากๆเลยนะคะ แบบนี้ไม่มีสปริงแอบแบบเคว้งคว้างนิดนึงหน่อย นิดนิดนึงทุกคน เพราะว่าแบบว่าถ้ามีสปริงอ่ะเราคงไปถึงได้เร็วกว่านี้นะคะ จริงๆอันเนี้ยก็เร็ว ก็เร็ว ก็เร็วแล้วถูกไหม แต่ว่ามันควรจะเร็วกว่านี้ได้อีกนะคะทุกคน แน่ๆเลยหอคอยไอศครีมแน่เลยพี่ต้าเจอแต่ไอติม เจอไปแล้วสามรสเนี่ยเมื่อกี้ เป็นปลาเลยปลาสามรส อันนี้คืออะไรอ่ะ ไว้ใจไม่ได้นะคะ กระจกใส ใช่แล้วทุกคนหอคอยไอศครีมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรสกะทิหรือเปล่า ใช่แน่ๆเลยทุกคน พูดแล้วอยากกิน พูดแล้วอยากกิน พูดแล้วหิวมากเลยทุกคน ไป ต่อไปในนี้คือ ในนี้คือ เอ่อ เป็นไอศครีมถ้วยค่ะทุกคน เปลี่ยนมูดกันนิดนึง เป็นไอศครีมถ้วยบ้างนะ เย้ เย้ อ่ะ กลับมาโคนอีกแล้ว นี่เราจะไม่เปลี่ยนรสกันบ้างเลยเหรอทุกคน นี่คือจะกินแต่รสกะทิอย่างเดียวเลยเหรอ ทุกคนชอบไอศครีมรสอะไรกันคะ ใครชอบรสอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนแลกเปลี่ยนกัน พี่ต้าจะไปอ่าน ดูซิว่ารสไหนที่แบบเป็นที่ยอดนิยมที่สุด อุ๊ย อันนี้ต้องรสช็อกโกแลตแล้วไหม หรือกาแฟ ส่วนตัวพี่ลิต้านะคะ พี่ลิต้ารสชอบรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะทุกคน และอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม คงไม่ใช่กาแฟหรอก ต้องใช่แล้วแหละจังหวะเนี้ย อืม ตอนแรกดูเหมือนแบบไม่ไกลแต่ก็แอบไกลเหมือนกันนะเนี่ย เราแบบว่าเรากระโดดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ โอ้ยพี่ริต้าไม่ถนัดอ่ะ ไม่ถนัดซ้ายทุกคน การกระโดดแล้วข้างซ้ายอย่างเงี้ยคือไม่ถนัดเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ผ่านมันไปได้ โอเค ไป อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่า โอ้ แต่ว่าเกือบแล้ว แต่ว่า แต่ว่าถึงค่ะทุกคน ถึงแน่ๆ อันนี้คือถึงแล้ว โอ้ย โอ้ เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือเขาถามว่าอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แต่ว่าเราตามเพื่อนไป ข้อไหนมา ข้ออันนี้มา ซ้ายหรือขวา เมื่อกี้คนเข้าขวาไปแล้วตายปะ ก็น่าจะเป็นซ้ายหรือเปล่า ใครก็ได้ เข้าไปหน่อย อ๋อ ไปขวา โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย โอเค ขึ้นไป อืม ไม่มีปัญหากับการปีนนะคะ ครั้งนี้ ผ่านไปได้ด้วยดี โอเคเลย เย้ อันนี้ถึงแล้ว มีอะไรอีกน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไปดูซิ ไปดู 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 มีอะไรอีก นี่หอคอยอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะจบแล้วไหม อันสุดท้ายแล้วไหม ไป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  ลองดูอีกสักอันนึงนะคะทุกคน ยาวไป ยาวไป อ้าว ยาวตกเลย มองไม่เห็นไง มัน มันมองไม่เห็น โอเค โอเค ติดข้างบนด้วยมั้ง รู้สึก โอเค โอเค ยาวไปค่ะ ยาวไปค่ะทุกคน โอเค น้องๆ น่าจะขึ้นไปกันแล้วนะ อันนี้มันคือหอคอยอะไรไม่รู้อะทุกคน เราเริ่มไปเรื่อยแล้ว มี มีอะไรมาแล้วก็ไปหมดนะคะ แต่ว่าชื่อคลิปเราคือหอคอยผลไม้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราโฟกัสที่หอคอยผลไม้ของเรานะฮะ อันนี้แค่แบบว่าเป็น special stage เฉยๆ ไป คนทำแบบนี้ก็น่า มีให้แบบไขปริศนาไปเรื่อยๆ โอเค อู้ ดูเลือดด้วยนะทุกคน อย่ากระโดดเพลินนะคะ ไม่งั้นจะตายแบบไม่รู้ตัวนะคะทุกคน แล้วจะมาร้องไห้แงๆทีหลังไม่ได้นะ โอ้ เราเล่นนานเหมือนกันนะคะเนี่ย คือแมปมันแบบ infinity อะทุกคน คือมันไม่สุดสักทีอะ พี่ลิต้าก็งงเหมือนกันว่าแบบมันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย นี่ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะคะ อ้าย ตกอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราตกตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้ด้วย โอ้ ตาย แต่แหละ แต่แหละ อ๋อเนี่ย ตกตรงนี้แน่เลย ขึ้นไป อึ๊บ อ่า โอเค ถึงแล้วค่ะ อ้าว จบอย่างนี้เลย ชินจ๊ะ นี่จบอย่างนี้เลยเหรอ โอเค โอเค คนที่ขึ้นมาพร้อมเราได้นะคะ คือน้องกรีน ที่แบบเลือดเหลือครึ่งหลอดนะคะ น้องเอเชีย แล้วก็น้องโทมัสเองตบมือให้น้องๆสามคนนี้ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน ก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พี่ต้าไปเล่นแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ พี่ต้าจะไปตามนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ rita underscore kitcat นะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้านะคะ เล่นกี่โมงใน story ไอ จี พี่ริต้านั่นเอง งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย